ถ้าผมออกได้หมดสี่ลูกนี้ ผมชนะเลยทุกคน
NEGIKILEN
สวัสดีครับพวกเราจากช่องเนกิคิเลนครับผมแล้วก็มาสู่ราชาบอร์ดเกมกับผู้กล้าล่าสมบัติ
สวัสดีครับ เนกิคิเรนครับผม
อี พี สอง นี่คราวที่แล้ว
อันนี้รอบเอาจริง
คราวนี่คราวที่แล้วเขาบอกว่าเขาเขาไม่ยอมเขาบอกว่าแค่ซ้อมมาผมชนะบอกซ้อมซ้อมได้ไม่เป็นไรครับเรา
มันคือการฝึกทักษะ แกก็ไม่ยอมรับ แกก็จะชนะอยู่นั่นแหละ คืออะไร
อ่ะโอเคนะครับก็ใครที่ยังไม่รู้ว่าเกมที่แล้วเป็นยังไงนะครับก็สามารถไปดูคลิปได้นะครับกดตัว ไอ นะครับที่บริเวณขวาบนนะครับของจองทุกคนนั่นเลยได้เลยนะครับผม
คราวนี้เรามาเอาจริง เราจะมาล่าสมบัติ
มานะครับมีพงมีพ็อปมีชุดมีอะไรมาหมดเลยบอกว่าเกมนี้สนุกมากครับกับเกมผู้กล้าล่าสมบัตินะครับสามารถเล่นได้ตั้งแต่ สองถึงหก คนยิ่งคนเยอะยิ่งปั่นยิ่งยิ่งมันนะครับอ่ะทอยเต๋าทอยเต๋า
ไม่ต้องอธิบายเลยแล้วรอบนี้
อ่ะทอยเต๋าทอยเต๋าใครได้ใครได้เยอะสุดเริ่มก่อน
ทอยเต๋า อ่ะพี่คนละลูกเลย
อ่ะมาทอยเลยอ่ะมาหนึ่งสองสาม
อ้าว
อ่าอ้วนเริ่มก่อนโดยผู้เล่นที่เริ่มก่อนนะครับอะไรเนี่ยมีไล่มนโดยผู้เล่นที่เริ่มก่อนนะครับจะได้การ์ดผู้กล้าเนี่ยสามใบนะครับแล้วก็คนอื่นๆเนี่ยจะได้ทั้งหมดสี่ใบ
โอเค
มาเริ่มเกมครับดันเจี้ยนเปิดแล้ว มาเริ่มเกมครับ
อืม
อ่าลงโทรลงโทรโทรไม่มีความสามารถอะไรนะครับเพราะโทรบอกว่าโทรมือใหญ่นะครับแล้วก็โทรจะนั่นแหละความแข็งแกร่งเขาคือสี่เพราะฉะนั้นโอกาสจะทอยได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนี่ไง
ทุบทุบทุบ เอา ไปแล้วอะ
มัวแต่เล่นมัวแต่เล่นทอยเลย นี่นักเวทปะเนี่ย
โอ้โหสองเหรียญเปิดเปิดประทุนมาสองเหรียญเลย
โอ้โห มาถึงก็ได้สองเลยอะ
ใช้ตัวตลก
ลง
ลงตัวตลก
ครับผมผมลงหนังเงือก
อืม
ควบคุมโทครับ
โอ้โห
<laughs> ควบคุมโท
นางเงือกจะมีความสามารถพิเศษนะครับก็คือสามารถควบคุมตัวอื่นได้หนึ่งตัวนะครับจนจบเทิร์น
ไว้ถอย
ได้ไหม
เลือกไปควบคุมโทเพราะว่าโทมีความแข็งแกร่งสี่ค่อนข้างที่จะล่าสมบัติได้ดีนะครับ
ลุ้นหนึ่งเหรียญ แล้วก็เอ่อ
ได้ไปแล้วหนึ่ง
กิน
เอาละครับตอนนี้
กินรีปีกงามครับ
ท็อปลงกินรีปีกงามลงมาแล้วครับโอ้โหกินรีปีกงามเลือดเยอะมากครับมีเลือดถึงสี่อันเลยนะครับผมแล้วก็มีความสามารถในการยั่วยุด้วยครับทุกคน
จบเทิร์นครับ
มันเหมือนไอ้นี่มากกว่าเรือยาวอ่ะ
อ่าจบ
อืม <laughs>
ภาคเรือยาวอ่ะ
อีสปอร์ตไง อีสปอร์ตมันต้องเป็นอย่างนี้ครับอ่ามาถึงของคุณ NEGI นะครับนี่ครับคุณ NEGI เป็นฝ่ายธรรมะนะครับคุณ NEGI เลือกลงคนทันครับเกมที่แล้วไม่มีคนทันนะครับคนทันความสามารถของคนทันก็คือเลือกควบคุมผู้กล้าของผู้เล่นคนอื่นได้หนึ่งตัวโดยไม่ต้องคืนนะครับก็คือขโมยนั่นเองนะครับผมขโมยกินนารีมาเลยครับ
เอ้า
แต่ตราบใดที่เรามีคนทันอยู่บนดันเจี้ยนเนี่ยผมจะไม่สามารถทำการขโมยหรือว่าล่าสมบัติได้นะครับเพราะฉะนั้นผมจะต้องเป็นเป็นโจมตีอย่างเดียวใช้กินนารีนะครับโจมตีโจมตีโชว์ครับ
สองครับเรียบร้อยโทรแตกครับ
อ้าวโทแตกครับผมตอนนี้กินนารีนะครับแม้ความแข็งแกร่งจะมีแค่สองนะครับแต่สามารถทอยเต๋าได้ถึงสี่ลูกโคตรเยอะ
โอกาสเยอะมาก
ยังสามารถลงได้อีกนะครับอ่าผมลงแวมไพร์ครับดูดเลือดตัวตลกมาครับเป็นความสามารถเรียกผู้กล้านะครับใช้ได้เลยอัตโนมัติเมื่อลงในดันเจี้ยน
ตาพี่พายอ่า
มาแล้วครับมาดูพายว่าจะแก้เกมยังไงอ้าวลงนักธนูมาครับความสามารถพิเศษของนักธนูก็คือสามารถเลือกผู้กล้าของผู้เล่นคนอื่นหนึ่งตัวนะครับและลดเลือดนะครับ
เอานักธนู
เอา
น่าจะลดอันนี้
เอาเลือดฉันคืนมา
ไอ้ก็เข้านี้อยู่ดีนะครับเพราะว่าตัวนี้โยยุนะครับกินนารีเป็นตัวแท้งนะครับ
<laughs> อ๋อ โดนเยอะยุ โอเค
ฉันก็ทอย
จะทำอะไรโจมตีหรือฟาร์ม
เอาตัวไหนโจมตีหรือฟาร์ม
ฉันจะฟาร์ม
ฟาร์มไหมครับ
อ่าเอาไปก่อนหนึ่งเหรียญครับ
ได้เหรียญจากนักธนูนะครับหนึ่งเหรียญแล้ว
ต่อไปตัวตลกครับ
ตัวตลกไม่ได้ครับตัวตลกอดครับอ่ะต่อไปจะเลือกลงการ์ดหรือว่าจะเลือกจั่วครับอ่าถ้าไม่มีบนมือก็ต้องเลือกจั่วแล้วจบ
อดครับ <laughs> สลับกัน จั่วฮะโอเค
turn นะครับ
จั่วฮะคราวนี้
ใน turn ต่อไปครับตอบจะทำไงครับโอ้โหลงฟินิกซ์ครับ
ลงฟินิกซ์ครับแล้วก็ เรียกโทรมาเลย
โอ้ฟินิกซ์ความสามารถก็คือสามารถชุบนะครับผู้กล้าขึ้นมาจากสุสานได้นะครับแล้วก็เอามาลง
อ่า
dungeon
โทรฟาร์มเลยครับฟาร์มเลยชั่วโมงนี้แรกๆไอ้ได้เหรียญเดียวเองโทร
เหรียญเดียวก็ยังถือว่าโอเคนะ
แล้วก็ฟินิกซ์ครับฟาร์มครับ ปึ๊บอ่าได้ครับอีกหนึ่งเหรียญนางเงือกฟาร์มครับปังเอาอีกหนึ่งเหรียญโอ้
โอ
โอ้โ
ตานี้
้ย
ห
ตานี้
มันมาสี่แล้วครับตอนนี้ท็อปขึ้นเป็นผู้นำแล้วนะตอนนี้
แล้วก็เอ่ออย่าหาว่าใจร้ายเราไม่ให้ใครฟาร์มแล้วครับ
โอ้โหลงราชามาอีกครับราชาก็คือความสามารถที่บอกนะครับก็คือว่าถ้ามีราชาอยู่ในเกมนะครับทุกคนจะไม่สามารถล่าสมบัติหรือขโมยได้เลยต้องโจมตีกันเพียงอย่างเดียวนะครับ
อ่าแล้วก็ทิ้งอันนี้ <laughs> เราฟาร์มเยอะแล้วพอแล้ว
ฉันฝากเธอจัดการพระราชาด้วยนะ
ฮะ
ฉันฝากเธอจัดการพระราชาด้วยนะ
ได้เลย อ่า
<laughs>
งั้นต่อไปครับเลือกลงนักบวชครับนักบวชมีทักษะพิเศษนะครับก็คือสามารถฮิวเลือดให้ใครก็ได้หนึ่งตัวนะครับแต่ถ้าเป็นกบเนี่ยจะฮิวเลือดได้สองเลยผมเลือกฮิวให้แวมไพร์ครับ
อืมโอกาสเยอะกว่า
ใช่เพราะแวมไพร์มีความแข็งแกร่งสามนะครับแล้วก็ใช้กินนารีโจมตีครับเอาปีกไปตีมัน
อ่ามาแล้วหนึ่งเหรียญหนึ่งลูก
หนึ่งหนึ่งลูกครับ
ไปแล้วพระราชา
พระราชาครับแล้วก็ใช้คนทันครับคนทัน
ทำทำอะไรไม่ได้
เดี๋ยวดูคนทันทอยให้ได้หนึ่ง
อ่ะ
ไม่ได
เอ้ย้
แวมไพร์ครับแวมไพร์โจมตีเลยครับโจมตีพระราชาครับ
อ้าแตก
เรียบร้อยครับ
โอ้โหพระราชาอยู่ได้ไม่นานจริง
นะครับผมเลือกที่จะจั่วครับ อ้าวอ้าว
โดนขโมยกินนารีไป
สละเลย
พอเลือกจั่วครับเลือกสละคนทันครับคราวนี้ผมก็จะฟาร์มได้แล้วเพราะว่าผมมีคนทันอยู่ผมฟาร์มไม่ได้นะครับโอ้โหนี่ยังไม่มียังไม่มีสมบัติเลยอ่ะ
อืมตามพี่พาย <laughs> ผมนำว่ะเกมนี้
อ่ะงั้นถ้านำก็เอาเหรียญ
เอาขโมยเฉยเอาเลย
<laughs> ส่วนได้ตาของฉันจะขโมยเหรียญเธอ แล้วฉันก็ทอยฟาร์มตัวเองหุ่นไลกา
อ่าฟาร์มเลยครับเอาไปก่อนเลยหนึ่งเหรียญ
โอ้โห
เอาไปหนึ่งครับได้พี่
ได้ปะ โอ้โห
ห้าเนี่ยเนาะ
อ่าพอดีอ่ะแล้วก็
เอาไอ้ต๊อบเหรียญไปไหนอะ
อันไหนพี่โดนขโมยไปอีก
เพราะฉันขโมย
เอา
หนึ่ง
มา
เหรอ
<laughs> โดนเลยครับขโมย
นักธนูฉันฟาร์มดีกว่า
เอาไปอีกหนึ่งเหรียญครับ
อืม
<laughs> มีแต่ตัวแก่งเยอะๆไง
แล้วก็ตัวตลกโจมตีแวมไพร์
อ่าไม่ติดครับไม่ติดครับ
โจมตีแวมไพร์ไม่ได้อยู่ดีครับติดจั่วหรือลงครับ
อ่าต่อไป ลงครับ
จั่วไม่มีแล้วอ่ะ
อ่าไม่มีการ์ดจั่วครับ
จั่วครับอ่าตาผม
จบ turn
ก็ต้องจั่ว ครับเสร็จแล้วคราวนี้โทรฟาร์มครับ ฮึบ
ฟาร์มกันอย่างเดียวเลย
เอ้ยมาแล้วหนึ่งเหรียญนกฟีนิกซ์ครับนกฟีนิกซ์โจมตีหุ่นไล่กาครับ
<laughs>
เออโอ้โหได้ขึ้นหกเลยไอ้บ้าเลยแล้วก็ลงปึ๊บ
โอ้โห
ลงแวมไพร์อ่ะยังฆ่าได้อยู่
ลงแวมไพร์ แล้วก็
ดูดเลือดใคร
ดูดเลือดดูดแวมไพร์นะดูดกูก็ไม่มีความหมายไม่ตายอยู่ดี
อืม ดูด
ต้องดูดแวมไพร์เอ้ยต้องดูดหุ่นไลกามันเลือกมันได้หุ่นไลกาเพราะหุ่นไลกามัน
ดูด อืม นี่ดีกว่า หมอ
แหม
เลือดเยอะ
ยั่วยุ
เชียร์ให้โจมตีฉันเลยนะ
เอ้านี่คือทางเลือกที่ฉลาดที่สุดครับ
ใช่ไม่งั้นพี่ฟาร์ม
ไม่ไม่ไม่
ไม่งั้นถ้ามาถ้ามาดูดเลือดผมยังไงก็ติด
เพราะมันคือจังหวะมันคือจังหวะไม่เพราะรอบนี้มันคือจังหวะที่แกจะฟาร์มเหรียญแกก็เลยไม่อยากให้ตับเอาหัวใจไป
ติดกินนารีอยู่ดีถูกปะ ไม่เกี่ยว ไม่
ไม่ตีกันไม่ตีกัน
เกี่ยวไม่เกี่ยว
อย่าอย่าฉันรู้
อ้าวตามพี่เดย์ครับ
อืมโอเค พระมาครับพระมาแล้วหลวงพี่นิมนต์หลวงพี่มาแล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว สายฟาร์ม
เห็นไหมรอบนี้มันจะฟาร์ม
ฟาร์มหนักครับเกมนี้
แกก็ไม่ยอมสกัดมันต๊อบมันคือแผนของมัน
<laughs>
นักบวชก่อนเลยครับโอ้โหนี่พระทั้งนั้นเลยเนี่ยโอ้โหนักบวชก่อนเลยครับล่าสมบัติครับ อุ้ยหมุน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 
ได้
โอ้ยไม่ได้ครับออกสามครับ
ได้ปะ ออกสามเหรอพระครับพระอปัจเชยอปติเทเทนาอปัจชยาอปติกึดกึดกึด
โอ้สองเหรียญครับตามมาแล้ว
ได้เท่าไหร่อ่ะ
สองเหรียญนี่
สองเหรียญไง
ห้ากับสองได้สองเหรียญ
เออโหย
เราต้องเล่นพระแล้วแหละเราต้องเล่นพระแล้วแหละเราต้องเล่นพระแล้วแหละ
มาแล้วครับมาแล้วครับกินารีครับฟาร์มเลยครับ
อืม เขามาตามว่ะตอนนี้สองเหรียญครับ
อ
ตามมาทันแล้วอะ
ืมอื มแวมไพร์ครับฟาร์มครับ
ฟาร์มอีก อดครับอดหมดเลยครับสี่ห้าหกครับ <laughs> สูงครับออกสูง
โอเคครับเรียบร้อยครับก้อนเจลาตินมาแล้วครับก้อนเจลาตินความสามารถก็คือเรียกตัวผู้กล้านะครับเลือกที่จะสละชีพผู้กล้าของเราตัวไหนก็ได้ใน dungeon หนึ่งตัวแล้วเอาเลือดมานะครับมีเลือดหนึ่งอยู่แล้วเอาเลือดจากกินารีมาอีกสามเป็นสี่ครับ
โอ้โห
ก็สละอีกหนึ่งใบ
อืมนี่แหละคือความสามารถ
แล้วก็ต้องสไลด์อีกตัว
แล้วก็สละอีกหนึ่งใบครับสละนักบวชครับ
พี่พายรู้แล้วนะเราต้องทำไง
อ้าวไม่รู้
ตาฉันฉันลงนี้
ลงอะไรออกอ่า
อ๋อ ออกอีกแล้ว
สละชีพผู้กล้าคนละหนึ่งตัว
อ้าวต้องเลือกสละอ่ะผม
ฉันด้วยทุกคนเลย
ผมสละฟินิกซ์ครับ
ฉันสละตัวตลก เอาคิดเยอะนะเราอ่ะ คิดเยอะสวดมนต์ก่อนไหมล่ะ อ่าอ่าให้เลือก อา
โอกาสสูงทั้งนั้น่เลย
อ่ะยอม นี่
อืม
เอาโอกาสเยอะดีกว่าอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
ยอมส่งพระลงสู่ศาลครับ
เอา
ยอมส่งพระครับเราต้องเล่นแปลกๆไว้ก่อนนะครับ
พี่พายออกฟาร์มหรืออะไรตอนนี้ต้องฟาร์มอ๋อโจมตีเหรอตัวไหนเจลาตินเหรอถ้าพี่ฟาร์มไวพี่ก็มีโอกาสชนะแต่ถ้าพี่โจมตีก็ช่วยได้
ออก โจมตีโจมตีแต่ฉันจะฟาร์มดีวะ
ต้องฟาร์มแหละเพราะสี่อ่ะ
เหมือนกัน
ฟาร์ม
เพราะว่าเธอนำอยู่เธอไม่ต้องมาลงมาตี
อ่ะหนึ่งไปแล้วหนึ่งครับ มาแล้วครับอีกสามเหรียญเอง
แล้วก็นักธนู
น้องหนูต้องฟาร์มแล้ว
นักธนู เอายังไง
ให้เขาหน่อยวะ
ฟาร์ม
อ่ะเอาฟาร์ม
เกมนี้โอ้โห เขาหน่อยวะเขาอีกสองอีกสองแต้มใช่ปะ
เสร็จแล้วไง
จบแล้ว
เจ็ดแปด
จัว
อีกสองแต้มก็อันนี้จบเกม
จัวเสร็จปุ๊บตาผมผม
โอเค
รู้แล้วนะต๊อป
จัว
ต้องโจมตีใคร
อย่าเลย
<laughs> พระราชามันมาอีกแล้ว
ก็อันนี้ยังลงไม่ได้
เอออย่าเพิ่งโจมตีก่อนเราต้องโจมตีก่อน
แล้วก็ แล้วก็โจมตีครับโจมตีออกครับ
อืม
เฮ้ยอยู่กับพี่นี่
เฮ้ยเอาโจมตีก่อนโจมตีแล้วค่อย
แกหัวใจมันเยอะขนาดนี้
ค่อยลงราชาอ่ะพอลงราชาพี่ก็ไอ้นี่ไม่ได้พี่ก็ฟาร์มไม่ได้
เอางี้ อ่าเอา
แต่รอบต่อไปมันก็ฟาร์มได้แล้วแกก็
อยู่ดี
เอา
โจมตีฆ่ามันไม่ได้ง่าย
เอาแวมไพร์โจมตีออกก่อนครับ ปึ๊บ
เพราะถ้าไม่โจมตีตอนนี้ตอนวน
เอ้าแตกครับ
วน วนมาต่อไปก็คือสองตัวนี่ก็โอกาสที่จะชนะจบเกมสูง
ใช่ แตก แล้วก็โทรครับฟาร์มครับ อ้าวได้เหรียญเดียวเองไอ้ป้าเอ้ยอีกแล้ว แล้วก็สุดท้ายแล้ว
ลงราชาเลยไหมครับ
จั่วก่อนดูความเป็นไปได้โอ้โห ไม่น่าเลยว่ะ
อ่าจบเธอนะครับมาครับ
จบ turn ครับโอ้โห
ๆแกไปเปิดโอกาสให้มันฟาร์มทำไม
ตาผมนะครับ จบเธอเอ้ยฉันผมจั่วนะครับ
ไม่ไม่เป็นไรพี่ ผมมาลุ้นพี่อย่างเดียวแหละ <laughs> อืมมีทางมีทาง
ทุกคนเดี๋ยวผมจะจบเกมภายใน turn นี้ให้ดูโอเคป่ะผมจะเลือกล่าสมบัติเลยผมเอาเจลาตินล่าสมบัตินะครับสี่เต๋าถ้าผมได้หกผมชนะเลยถ้าผมได้หกก็มีสี่ไงครบสิบชนะเลย
ทำไมพี่ อืมสี่เต๋าเทเวศ
แต่มันมีโอกาสหนึ่งสองสามสี่
นั่นมันสี่เสาไอ้บ้า
ห้าหกเจ็ดมัน
อ่ามีโอกาสเจ็ด
เจ็ดลูกถ้าเกิดพลาดหนึ่งลูกเขาก็ชนะ
ใช่
อืม
เห็นไหมตอบ
ไม่เป็นไรพี่พลาดหมดเลยเนี่ย
อ้าว
เท่าไหร่วะไม่ได้เลยเหรอ
<laughs> สูงหมดเลยไม่ได้เลยสี่สี่ห้าหก
ดวงจูนี่เราอะ จะทำยังไงจะเอายังไง
ก็ต้องฟาร์มครับแวมไพร์ไปลูก
มาขนาดนี้แล้ว
สามลูก
สี่ห้าหก
ไอ้เหี้ยไม่ได้เลย
ออกสี่ห้าหกตลอดเลย
ไอ้เหี้ยอะไรวะแวมไพร์กูสี่ห้าหกตลอดใบหวยไปเนี่ย
อันนี้ นี่มือสูงนะเนี่ยมือสูง
อ่ะลงแม่มดครับแม่มดเรียกผู้กล้าก็คือความสามารถให้ผู้ให้ผู้เล่นคนอื่นทุกคนนะครับทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ
<laughs> ทำอะไรได้พี่
ทิ้งไปเลยใช่ไหม
เออ
ทิ้งพระราชาทิ้งพระราชาเพราะตัวนี้สำคัญ
แกทิ้งไปเลยฉัน
อ้าวตามพี่พาย
ฉันจั่ว
จั่วปุ๊บแล้วก็ทอยได้ตัวเดียวครับทอยได้ตัวเดียวตัวนั้นเก็บไว้ลง
ปาล์ม
อืม
ได
ได้อีกแล้วโอ้โหลงไหมตัวนั้นลงหรือจั่วครับลงหรือจั่วเพิ่ม
้ อีกแค่เหรียญเดียวพายก็ชนะนะครับ
เหรียญเดียว ใช้ความสามารถเลยไหม
ความสามารถปลุกชีพครับผู้ปลุกวิญญาณ
หยิบการ์ดหนึ่งใบวางบนกองจั่ว
อยู่ที่พี่วางแผนแล้วพี่จะชนะหรือเปล่า
อืม
ระวังโดนซ้อนนะบอกไว้ก่อน
ระวังราชินีนะจ๊ะ
เอาดิอ้าวตาผมครับ
อืม
ลงนักบวชครับ
อืม
ฮิวให้โทรครับ
อืม
เพิ่มโอกาสหน่อยแวมไพร์
เนี่ยถ้าถ้าถ้าทอยออกห้าก็ตอบก็ชนะเลยเหมือนกัน
ใช่เอานี่ครับแวมไพร์ฟาร์มครับไปครับวัดดวง
ได้หนึ่ง
มาหนึ่ง
อืม
หนึ่งนะครับโทรครับโทรฟาร์มครับ กรุ๊ปกรุ๊ป หนึ่งเหรียญ
มาหนึ่ง
สามก็เป็นสามนักบวชครับ
นักบวชใช้ทักษะไปแล้ว
ใช้แล้วอ๋อจบครับก็
อ่าจัว
รวม
โอ้โห
จัวราชา
จบอีกแล้วได้ครับ
ใบที่ทิ้งไปเมื่อกี้
จัวครับ
แล้วก็คราวนี้ตาเทิร์นผมนะครับผมจั่วนะครับ
เอาอีกแล้ว มันฟาร์มอีกแล้ว
แม่มดครับ
เนี่ยมันต้องฟาร์มแล้ว
ถ้าแกมัวแต่ฟาร์มอ่ะฉันชนะเลยนะอีกอีกอีกดอกเดียวฉันชนะเลยนะ
ถ้าฟาร์มพี่ก็สามารถนะเพราะว่าพี่มีโอกาสแปดลูก
ไม่ได้ถ้าฉันมัวแต่ตีเธอใช่ป่ะเธอเธอไม่ชนะ
ตาหน้าพี่พายชนะแล้วอ่ะ
ไอ้ท็อปก็ชนะไอ้ท็อปก็ได้เพราะเธอก็มีการ์ดลงอยู่ดี
แต่ท็อปโอกาสน้อยกว่าเพราะ
พี่
โอกาสอะไรอะ
แต้มมันต่ำ
พี่เนต้องฟาร์มเท่านั้นอ่ะ
ท็อปท็อปอีกแค่สามเอง
อ่ะแล้วแต่
ใช่พี่เนต้องฟาร์มเท่านั้น
อืม มาครับ
ดวงใครดวงมันละ
ทุกคนมาลุ้นไปพร้อมกันครับว่าการทอยเต๋าของผมสามครั้งในคราวนี้ผมจะชนะหรือเปล่า
แปดลูกนี้ต้อง
ผมจะเริ่มจากแม่มดก่อนแม่มดแค่ลูกเดียว
อ่า ชัวชัว
ไอ้แม่ย้อย
หกครับ <laughs> ไปแล้วหนึ่งครับ
แวมไพร์ครับ
ได้สองครับสองครับ
ก็ยังไม่ชนะอยู่ดีนะคะ
เป็นหก อ่าโอกาสสุดท้ายคือถ้าเจลาตินออกต่ำหมดก็ถือว่าได้ครับ
เจลาตินครับ ถ้าผมออกได้หมดสี่ลูกนี้ผมชนะเลยทุกคน
<laughs>
กูไปนอนก่อนละ
โอ้ยได้ไปแค่หนึ่งเหรียญ โอ้โห
ไหนบอกจะจบจบเกมในเทอร์นี้อ่ะ
ต้องพลิกเกมต้องพลิกเกมแล้วพี่มีอะไรพลิกไหมแลกไพ่ไหมพี่แลกไพ่ไหม <laughs>
แล้วก็ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ผมต้องตัดเกมครับขโมยหนึ่งเหรียญครับมาครับมาครับ
เอ้าช่วยได้ยังพอช่วยได้ ก็คือพี่พายต้องทอยสองตัวนั้นได้ก็จบเหมือนกันอ่ะ
ห้ามพลาดเลย
แล้วก็ก็ทำการเอาสละชีพก๊อบบินครับก๊อบบินลงมาขโมยอย่างเดียวครับ
สละชีพไปเลย โอเคตามพี่พาย
ตอนนี้แต้มผมกับพายเสมอแล้วนะแต่คือถ้าพายทอยออกได้สองอันเมื่อไหร่ก็คือจบเกมทันที
จัว พี่พายก็ฟาร์มเท่านั้น
ปลุกวิญญาณฟาร์ม
พี่พายชอบเลขหนึ่งไม่ใช่เหรอเอาเลยเอ้ยไม่ใช่ดิต้องเลขหกดิโอ้โหต้องทอยได้หกเท่านั้นน่ะเอาตัวไหนก่อนบอกก่อนตัว
เดี๋ยวฉันจะฆ่าแกดิ
เอาตัว
ไหนก่อน
เอาเอานี้ปลุก
ไหน
อ่า
วิญญาณ
อ่าผู้ปลุกวิญญาณ
จัดล่าสมบัตินะ
ออกหกออกห้าไปแล้วหนึ่ง
มาละหนึ่ง
โอ้ย
แล้วก็นักธนู
ธนูออกห้าอีกที
ล่าสมบัติ
เฮ้ย
เอ้ยออกสี่โหพอดีเลยแบบโอ้โหชนะไปครับ เรียบร้อย โอ้สมใจเขาล่ะเกมนี้ก็ต้องชนะ
ฉันบอกแล้วเมื่อกี้ฉันซ้อม นี่ฉันมาเอาจริง
<laughs>
อยากให้พวกเธอรู้ว่ารอบแรกอ่ะมันเป็นการทำตัวละครแบบไหนหน้าที่อะไรยังไงให้พวกเธอรู้ก่อนใช่แต่รอบเนี้ยคือจะได้รู้ว่าเวลาอยู่ในสนามจริงอ่ะมันเป็นยังไง
อ๋อให้มาอธิบาย อ๋อ
อ่
นี่
อ่าอ่ะ
า พูดเยอะพอชนะแล้วพูดเยอะ
<laughs> ของอะไรนะ
นะครับก็เอาเป็นว่านะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่อง NEGIKILEN ด้วยนะครับผมมุ่งสู่ สามแสน Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่มานะครับ
ฉันรวย
เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวผมอาจจะไป feat กับช่อง Up to Go นะครับเดี๋ยวจะลองเล่นคนเยอะกว่านี้เออแบบสี่คนห้าคนขึ้นไปนะครับ
เล่นได้มากสุดกี่คน
หกคน
หกคนเนี่ย
โอ้โหนี่ขนาดสามคนอ่ะยังปั่นกันขนาดเนี้ยแล้วถ้าหกคนอ่ะโอ้โห
อืมมันแน่
มันขนาดไหนนะครับก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับกับราชาบอร์ดเกมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครั บ